ในหมู่บ้านทุ่งตะวัน ตั้งอยู่ในหุบเขาอันห่างไกลของจังหวัดน่าน มีโรงนาเก่าหลังหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ โรงนานี้ตั้งอยู่นอกหมู่บ้าน ใกล้ทุ่งข้าวที่ทอดยาวไปจนถึงเชิงเขา ครั้งหนึ่ง มันเคยเป็นของลุงคำ ชายชราผู้ขึ้นชื่อเรื่องความขยันและใจดี เขาใช้โรงนานี้เก็บข้าวเปลือกและเครื่องมือทำนา แต่เมื่อ 30 ปีก่อน ลุงคำหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในคืนที่มีพายุฝนกระหน่ำ ชาวบ้านพบเพียงรอยเท้าเปื้อนโคลนที่นำไปสู่โรงนา แต่ภายในกลับว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของลุงคำหรือสิ่งใดเลย ตั้งแต่นั้นมา โรงนาก็ถูกทิ้งร้าง และกลายเป็นสถานที่ต้องห้ามของหมู่บ้าน ชาวบ้านเล่าว่า ในคืนที่เงียบสงัดหรือมีลมพัดแรง จะได้ยินเสียงเคาะไม้ดังจากในโรงนา เหมือนมีคนกำลังตอกตะปูหรือซ่อมแซมอะไรบางอย่าง บางครั้งก็มีเสียงครางเบาๆ คล้ายคนเจ็บปวด และในคืนที่ไม่มีแสงจันทร์ มีคนเห็นเงาดำสูงใหญ่ยืนนิ่งอยู่หน้าประตูโรงนา มองออกมาด้วยดวงตาที่มองไม่เห็นหน้า ชาวบ้านเชื่อว่า เป็นวิญญาณของลุงคำที่ยังคงวนเวียนอยู่ในโรงนา เพื่อปกป้องสมบัติบางอย่างที่เขาซ่อนไว้ก่อนตาย วันหนึ่งในฤดูฝน เด็กหนุ่มชื่อตั้มวัย 16 ปี ผู้ที่ไม่เคยกลัวเรื่องผีสาง ถูกเพื่อนๆในหมู่บ้านท้าทายให้เข้าไปในโรงนาเก่าตอนเที่ยงคืน เพื่อพิสูจน์ว่าเขาไม่ขี้ขลาดอย่างที่ทุกคนล้อ ตั้มเป็นเด็กที่มักหัวเราะเยาะเรื่องเล่าผีๆของผู้ใหญ่ เขาคิดว่าทั้งหมดเป็นแค่เรื่องแต่งเพื่อขู่เด็กๆ ผีที่ไหน มีแต่คนโกหก เขาพูดพร้อมหัวเราะขณะกินข้าวกับเพื่อนๆที่ศาลากลางหมู่บ้าน เพื่อนสนิทของเขาชื่อโจ เสนอเงื่อนไขว่า ถ้าตั้มกล้าจริง ต้องเข้าไปในโรงนาและนำของบางอย่างออกมาเป็นหลักฐาน เช่น กระสอบข้าวเก่าหรือเครื่องมือทำนาที่อาจยังหลงเหลืออยู่ ตั้มรับคำท้าทันที โดยไม่รู้เลยว่าคืนนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เมื่อคืนนั้นมาถึง อากาศเย็นยะเยือกจากสายฝนที่เพิ่งหยุดตก ตั้มถือไฟฉายเก่าๆ และมีดพกที่พ่อให้ไว้ เดินออกจากบ้านพร้อมรอยยิ้มมั่นใจ เพื่อนๆเดินตามมาส่งจนถึงรั้วไม้ที่ล้อมรอบทุ่งนา โจตะโกนแซวว่า อย่าลืมบอกลุงคำว่าข้าฝากความคิดถึง ตั้มโบกมือไล่แล้วเดินตรงไปยังโรงนาที่มืดมิด เงาของมันดูน่ากลัวยิ่งขึ้นภายใต้แสงจันทร์ที่สลัว เมื่อตั้มผลักประตูไม้เก่าที่ส่งเสียงดังเอี๊ยก กลิ่นอับชื้นและฝุ่นผงโชยเข้าจมูก ภายในโรงนาค่อนข้างมืด แสงไฟฉายส่องไปเห็นเพียงกองฟางเก่า และกระสอบข้าวที่ผุพัง ตั้มพยายามทำตัวกล้า เดินเข้าไปลึกขึ้นเพื่อหาของบางอย่างเป็นหลักฐาน เขาคิดในใจว่า แค่หยิบอะไรสักชิ้นแล้วออกไปก็จบ แต่ยิ่งเดินเข้าไป ความรู้สึกหนักอึ้งก็เริ่มกดทับอกเขา อากาศในโรงงานรู้สึกหนาวเย็นผิดปกติ แม้ว่าจะไม่มีลมพัด ทันใดนั้นตั้มได้ยินเสียง ตึง ตึง คล้ายมีคนเคาะไม้ที่คอนเนอร์ไกลของโรงนา เขาหยุดชะงัก หันไฟฉายไปทางนั้น แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากเงามืด ลมแน่ๆ เขาพูดกับตัวเองเพื่อกลบความกลัว เขาก้มลงหยิบตะปูเก่าสนิมเขรอะจากพื้น คิดว่านี่คงพอเป็นหลักฐาน แต่เมื่อเขากำลังจะหันหลังกลับ เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้ขึ้น และมีเสียงครางเบาๆ ตามมา อือ อือ คล้ายคนกำลังพยายามพูดอะไรบางอย่าง หัวใจตั้มเต้นแรง เขายกไฟฉายส่องรอบๆ แต่เงามืดในโรงนาดูเหมือนจะเคลื่อนไหว เขารู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจ้องเขาจากด้านหลัง ตั้มกลั้นใจหันกลับไป แต่ไม่มีอะไร มีเพียงความเงียบสงัดที่หนักอึ้ง ขณะที่เขาก้าวถอยหลัง เสียงฝีเท้าบนพื้นไม้ดังขึ้น กึก กึก แต่ไม่ใช่ฝีเท้าของเขา ตั้มตะโกนออกไปว่า ใครอยู่ตรงนั้น แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาที่ดังใกล้หูเขา ตั้มตัดสินใจวิ่งไปที่ประตู แต่ทันใดนั้น ประตูไม้เก่าก็ปิดลงต่อหน้าต่อตาเขา เขาดึงสุดแรง แต่ประตูไม่ขยับ เหมือนมีอะไรบางอย่างยึดไว้จากอีกด้านหนึ่ง แสงไฟฉายของเขากระพริบสองสามครั้งก่อนจะดับลง ทำให้โรงนาตกอยู่ในความมืดสนิท ตั้มรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลผ่านกระดูกสันหลัง ขณะที่เสียงครางนั้นดังชัดขึ้น คืน มา เสียงแหบแห้งนั้นเหมือนดังมาจากทุกทิศทาง ในความมืด ตั้มเห็นเงาดำสูงใหญ่ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา เงานั้นไม่มีใบหน้าที่ชัดเจน แต่ดวงตาคล้ายแสงแดงเรืองรอนจ้องมองเขา ตั้มกรีดร้องและถอยหลังจนชนกำแพง เขารู้สึกถึงมือเย็นเฉียบที่สัมผัสไหล่ของเขา และเสียงกระซิบว่า ของข้า ตั้มตัวสั่น ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่รู้ว่าไม่มีใครได้ยิน ในความตื่นตระหนก เขาคว้าตะปูในมือโยนออกไป เงาดำนั้นหายไปทันที และประตูโรงนาก็เปิดออกเองราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตั้มวิ่งออกจากโรงนาโดยไม่หันหลังกลับ เพื่อนๆ ที่รออยู่ด้านนอกเห็นเขาหน้าซีดเผือด ตัวสั่นเทา และพูดจาไม่รู้เรื่อง โจพยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ตั้มเพียงพูดว่า อย่า อย่าเข้าไป มันยังอยู่ เขาไม่ยอมเล่ารายละเอียด และตั้งแต่นั้นมา ตั้มก็เปลี่ยนไป ไม่เคยหัวเราะเยาะเรื่องผีอีกเลย หลังจากคืนนั้น ชาวบ้านเริ่มพบรอยเท้าเปื้อนโคลนปรากฏรอบโรงนาในบางคืน โดยไม่มีร่องรอยว่าใครเข้าไป โรงนานั้นยังคงตั้งอยู่อย่างเงียบสงัด และเรื่องราวของตั้มก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานหมู่บ้าน ว่ากันว่า วิญญาณของลุงคำยังคงปกป้องบางสิ่งในโรงนา บางทีอาจเป็นสมบัติ หรือบางทีอาจเป็นความลับที่เขาไม่ยอมให้ใครรู้ แม้แต่ในความตาย